สวัสดีครับนี่ เช้าวันนี้นะครับ แม่บีเขาจะไปงานบวชเพื่อนนะครับ งานบวชลูกเพื่อนอ่าแล้วน้องบีมทิ้งให้น้องบีมอยู่บ้านกับป๋าสองคนใช่ไหมบีม
ใช่
ตอนนี้แม่ก็ไปทำกับข้าวอยู่เดี๋ยวไปดูซิแม่ทำอะไรให้บีมกินอะไรถังทองป๋าไม่ได้คุยกับหนูเลยโอ้โหโหโหถังทองบอกอยากออกกล้องด้วยกระดิกหางใหญ่ แหม่นอนลึกด้วยนะ ไหนวันนี้ทำอะไรให้บีมกินครับก่อนจะไปงาน
ไข่ตุ๋นครับ
ไข่ตุ๋นโอ้โหโหสั่นป๊อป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 เลย ยังไม่สุกไหมเหรอ โอ้
ฟุดฟุดฟุดเลยอะ
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนสุกครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนสุกมาแล้วครับ ข้าวบีมไข่ตุ๋น ร้อนมากนะครับระวัง โหหอมเลยอ่ะบีมนะ โอ้ไข่เด้งดึงเลย สุดยอดเลยอะ เฮ้ยมี ต้นหอมด้วยแม่ใส่ต้นหอมด้วย ของโปรดบีมอ่ะไข่ตุ๋นอ่ะอืม เป็นไงอร่อยไหม
อะไร
ร้อนปะ โอ้ยเป่าแรงเดี๋ยวข้าวกระเด็น อืม บีมแม่ไปแล้วตื่นเต้นจัดแค่ไปงานบวชลูกเพื่อนเตรียมตัวตั้งแต่เช้า
ตื่นตรงตื่นเต้นอะไรโอ้
ตื่นเต้นจัด แน่ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วได้เวลากินข้าวมื้อเที่ยงมื้อบ่ายนี่
กว่าแม่จะกลับมาก็ตอนเย็นเลย
เย็นใช่นี่ข้าวไข่ดาวครับ ร้อนนะต้องเป่าก่อน อืมหอมมากเลยอะบีม ได้กินแล้วหิวเลย เป็นไงอร่อยไหมอืมดูสิ ฝั่งนี้ก็มีไข่เยิ้มด้วยนะไข่เยิ้มหน่อยหนึ่งปลาทอดมา อ๋อ เยิ้มหน่อยแต่ไม่ให้เยิ้มมากเพราะว่ายังเด็กอยู่กินต้องกินค่อนข้างจะสุกหน่อย กินให้หมดนะอืมนะกินไป กินข้าวเสร็จเขาก็ไปนั่งเล่นเกมครับไปเล่นเกม ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงจะครึ่งแล้วแม่ยังไม่กลับมา เบื่อมะบีมอยู่บ้าน
ก็เบื่อแหละ
ก็เบื่อเหรอ <laughs> เบื่อแล้วทำอะไรอะ
เล่นเกมไปกับเพื่อน
เล่นเกม อืมบีมแปลกมะ สี่โมงจะครึ่งแล้ว ถังทองไม่มาเรียกกินข้าวเลย
ใช่
ปกติสี่โมงกว่าถังทองมาเรียกกินข้าวแล้วนะ หรือว่าถังทองคิดถึงแม่ หรือถังทองคิดถึงแม่บี เนี่ยปกติสี่โมงกว่านี้มาเรียกแล้วเห่าแล้วจะกินข้าวนี่ไปนอน ไม่สนใจ แม่กลับมาแล้วไปดูซิใช่แม่เปล่า ใช่รถเพื่อนแม่มาส่งเปล่า
ไม่รู้
มีรถจอดหน้าบ้านเราปะล่ะ
อืม
เนี่ยแม่กลับมาแล้ว
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คนอื่นเอ้า
ไม่ใช่เหรอ
มองจริงใช่
แล้วไม่เอาต้นไม้ไปเหรอ
มันเหนื่อยมันไม่ไหวบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาวันหลัง
สี่โมงครึ่งแม่เพิ่งจะกลับมาครับ
นี่ยังไม่เสร็จเลยนะนักขึ้นข้าวโพด
ไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง เกิดปรากฏการณ์ถังทองไม่เรียกกินข้าวครับ
ไม่อ่ะ
ไม่รู้
ไม่หิวอ่ะลูก